สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทาง AIS Play ครับมาสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันศึก BYD Dolphin League 3 นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่matchday ที่ 9 ครับ ไปชมเกมระหว่างทางด้านของ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC ครับ เปิดบ้านเอสตาดิโอเกษมครับต้อนรับการมาเยือนของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ เกมเริ่มแล้วครับ เป็นทีมเยือนนะครับ เคลียร์กรบุกจากขวาไปซ้ายในจอภาพท่านผู้ชมนะครับ วางยาวขึ้นหน้ามาเลยครับลูกนี้ ทีมเยือนชิง 1-2 มาสวยนะครับธีรยุแทงซ้ายออกมาที่เจเดนครับ เจเดนกระชากไปแล้วดีดไซก้อยไปหน้าประตูเฉือนบางๆลูกนี้ แต่ว่ามีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินไปแล้วครับแม่จังหวะเข้ามาสกิดของเอริกครับ ดูทีครับจังหวะขึ้นมาทางซ้ายนะครับของ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เลยดีดเข้าไปข้างในนะครับ แต่ลูกนี้จังหวะเข้าชาร์จเนี่ยเอริกอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าไปก่อนนะครับ พิทักษ์เปลี่ยนกลับไปซ้ายครับ เอาบอลลงแล้วเปิดยัดมารณชัยฉบโฉบแม่มันบางไปหน่อยครับ ดูดีครับเปลี่ยนแกนมานะครับ พักบอลได้ครับพินโยเปิดย้อนกลับมาเนี่ยครับ เปิดไปแม่กึ่งยิงกึ่งผ่านแม่บอลตกยังดักไว้ได้ครับ กรวิทย์สาเกตแม่บอลมันมีฮุกไปปลายด้วยครับ ก็กึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับบอลตกเนี่ย ฝากใกล้ๆครับที่ธนพัฒน์ แทงช่องลูกนี้ลึกมาเข้ามือกรวิทย์ ทางสนามมารอแล้วนะครับนิฟาดินฮายาซันครับ บังก่อนครับคืนภาสกรครอสมาตรงนี้เอาบอลตกมาโอ้โหยังไวครับกรวิทย์ เราว่ามีจังหวะปะทะกันบ้างครับ ผู้ตัดสินต้องเข้ามาควบคุมเลยครับ จังหวะนี้นะครับดูครับภาสกรครับจับหนึ่งทีแ
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลข 55พิทักษ์แข้งแป้ออกและส่งหมายเลข
ล้วครอสครับ
77 ลิฟาดินฮะยีฮาซันลงเล่นแทน
จังหวะจะซ้ำอะไรครับมีไปเหมือนจะ ไปจิ้มที่ตัวของกรวิทย์นะครับแหม สนธยากันเลยไม่ค่อยพอใจนะครับ ธนพัฒน์ให้ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับที่เอตาโดเกษมนะครับ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC ครับยังเสมออยู่กับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพอยู่0-0ครับ มีโอกาสทั้งคู่นะครับครึ่งแรกแต่ว่าสกอร์มันยังไม่เกิดขึ้นเท่านั้นเองครับไปที่เอริกทางซ้ายยังมีเรี่ยวมีแรงเลยครับกระชากขึ้นมา ดึงเข้าในมาครับให้มาภาสกรนี่มีความเร็วนะครับแล้วขยันเปิดยัดเข้ามาบอลติดอยู่ที่ธีรยุเปิดยัดมายังติดแถว2วิ่งตามมายิงแล้วยิงเข้าไปเลยครับ โอ้โหลูกนี้พานุวิทย์คุณหงครับโอ้ยิงหักข้อเข้าไปเลยครับ พานุวิทย์คุณหงนะครับเนี่ยครับหมดสิทธิ์จะรับจริงๆครับกรวิทย์สาเกต กลายเป็นว่าได้ประตูช่วงสำคัญเลยนะครับ ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ฟาวล์นะครับ และสวนกลับมาเลยครับน้องกรุงเทพพีรพัฒน์โยกอยู่โยกแล้วดึงเข้าในมา คล้องมาเข้าซ้าย ส่งต่อมาแล้วยิงลูกนี้เป็น 2-0 ไปเลยครับ โอ้ดึงจังหวะดึงไปดึงมาแล้วไปจบที่โชคชัย นี่ครับต้องชมความนิ่งด้วยนะครับ สำรองเปลี่ยนลงมาได้ผลนะครับทำประตูทั้งสองคนครับ ข้ามหลอกภาสกรมาเสาแรกยิงแหมติดครับ โอ้โหลูกนี้มึนเลยครับมงเสร็จต้องไปดูก่อนครับเพราะยิงมาเต็มข้อเลยนะครับ เข้าหน้าครับ ดาบผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับเป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับบุกมาชนะทางด้านของ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC นะครับไปได้2-0ครับได้ประตูจาก หมายเลข38นะพานุวิทย์คุณ6นาทีที่81แล้วก็มาได้ประตูย้ำชัยชนะครับ จากตัวสำรองหมายเลข14อย่างโชคชัยโตยะเลนะครับนาทีที่90ครับก็จบเกมครับ